มาแล้วจ้า สีฟ้าเบเกอรี่ สาขาเมืองปทุมธานี ประสบการณ์แห่งความอร่อย ส่งตรงจากกาญจนบุรี ที่ยกขบวนกันมาแบบจัดเต็ม พร้อมให้เพลิดเพลินไปกับแก๊งเบเกอรี่กว่า หนึ่งร้อย รายการ ยังมีรับชุดเบรก เค้กปอนด์เค้กชิ้น และอีกมากมาย ให้เลือกซื้อได้อย่างจุใจ การันตีความอร่อย ด้วยชื่อเสียงร้านเบเกอรี่เจ้าดัง แห่งเมืองกาญจนบุรีมากกว่า สามสิบแปด ปี ไม่ต้องห่วงเรื่องราคา เพราะราคาเริ่มต้นแค่หลักสิบ แต่คุณภาพเราจัดเต็มแน่นอน แต่เดี๋ยวก่อน ขอเชิญทุกท่าน ร่วมฉลองเปิดร้านกับโปรโมชั่นสุดว้าว เมื่อช็อปอะไรก็ได้ในร้าน ครบ หนึ่งร้อย บาท แถมฟรีไปเลย เค้กฝอยทอง หนึ่ง ชิ้น อือหือ พลาดไม่ได้แล้ว ที่สุดของความอร่อย และของฝากมากมาย ที่ต้องช็อปจนแบกกลับไม่ไหว พิกัดร้านสีฟ้าเบเกอรี่ อยู่ซอยพัฒนสัมพันธ์ ซอยอนุบาลปทุมธานี ตรงข้ามสรรพากร เปิดประสบการณ์แห่งความหอมอร่อย
สีฟ้าเบเกอรี่ วันละ